พามาชมตัวอย่างคอร์สติววิชาครูโดยเพจ 2Edukru คอร์สผลิบานด้านไฟฝัน ติวเข้มพิชิตข้อสอบวิชาครู โดย 2Edukru ไปดูกันเลย
คือข้อเนี้ยจะตอบได้เนี่ยเป็นข้อสอบที่ยาก เพราะว่าจะต้องมีประสบการณ์ตรงนะครับ จึงจะรู้ว่าจะต้องใช้วิธีไหน เนาะทีนี้เรามาวิเคราะห์กันก่อนนะครับ ข้อเนี้ยเด็กออทิสติกเนี่ยปัญหาหลักๆของเด็กออทิสติกเนี่ยจะมีอยู่2อย่างเนาะอาจารย์ณภัทร หนึ่งก็คือจะบกพร่องเรื่องของการใช้ภาษาการสื่อสารเนาะ บกพร่องนะครับเรื่องของ การใช้ภาษาการสื่อสาร สองก็คือนะครับเป็นเรื่องของ การเข้าสังคมบกพร่องเรื่องของการเข้าสังคม ดังนั้นเด็กออทิสติกเนี่ยครับเขาจะไม่ชอบทำงานกลุ่มครับเขาจะไม่ชอบเข้าหาผู้คนบางคนนะโรงเรียนของอาจารย์เนี่ยชอบหนีไปอยู่ห้องสมุดนะครับอยู่คนเดียว ทีนี้เรารู้ปัญหาของเด็กออทิสติกแล้ว นะครับทุว่าหนึ่งบกพร่องการสื่อสารใช้ภาษาสองบกพร่องทักษะการเข้าสังคมทีเนี้ยเราจะแก้ปัญหาพฤติกรรมที่เด็กโวยวายรออะไรไม่ได้เนี่ย ที่ยังไม่ถึงคิวเนี่ยยังไงนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาดูวิธีการอ๋อว่ามันสอดคล้องกับ ลักษณะของเด็กออทิสติกไหมหนึ่ง กอไก่ใช้บทลงโทษ ถามว่าลงโทษเด็ก เด็กก็ไม่เข้าใจนะครับว่า ทำไมต้องลงโทษเด็ก เด็กออทิสติกเขาไม่ได้เข้าใจนะครับการที่เราไปลงโทษเขาทำให้เขาเนี่ยเครียดหรือว่ากลัวมากขึ้นกว่าเดิมถูกไหมมันไม่ได้แก้ปัญหาตรงจุดเขาอะถูกไหมครับไม่ได้ไปปรับพฤติกรรมของเขาให้เขาแบบรอได้อะไรแบบเนี้ย ไม่ปรับพฤติกรรมนะครับสอง อ่าเดี๋ยวการใช้ตารางกิจกรรมเนี่ยเว้นไว้ก่อนเนาะมาดูคอควายก่อนนะครับใช้กระบวนการกลุ่ม ตัวเลือกคอควายเนี่ยถ้าเราจะใช้กระบวนการกลุ่มเราย้อนไปดูครับเด็กออทิสติกโดย nature หรือโดยธรรมชาติแล้วเขามีปัญหาอะไรครับทักษะการเข้า
มีปัญหา สังคม
ดังนั้นถ้าคุณจะเลือกใช้ทักษะกระบวนการกลุ่มเนี่ยคือคุณจะให้เด็กเข้าไปรวมกลุ่มกับเพื่อนๆเนี่ย มันจะยิ่งเป็นปัญหานะครับมันไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องที่ทำให้เขารอคอยได้นะ ทีนี้งองูกับจอจานเนี่ยเป็นการให้คำปรึกษาเนาะไม่ว่าจะเป็นรายกลุ่มหรือว่ารายบุคคลดังนั้นการให้คำปรึกษาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการใช้ภาษาการสื่อสารใช่ไหมครับซึ่งเด็กออทิสติกเนี่ยโดย nature เขามีปัญหาถูกไหม ดังนั้นถ้าคุณจะเลือกใช้วิธีการงองูจอจานเนี่ยให้คำปรึกษาเนี่ยมันก็จะไม่สามารถแก้ปัญหาได้เพราะเขาบกพร่องเขามีข้อจำกัดด้านนี้ถูกไหมครับ ทีนี้ก็เหลือตัวเลือกสุดท้ายขอไข่ก็คือใช้ตารางกิจกรรมถูกไหมครับหรือว่าตารางภาพได้หมดเลยนะครับเพราะอะไรทำไมตอบขอไข่ถ้าคนที่เคยสอนในออทิสติกเนี่ยจะรู้เลยนะครับว่าการใช้ตารางกิจกรรมหรือว่าตารางภาพเนี่ยจะช่วยทำให้เด็กออทิสติกเนี่ยเขาเข้าใจว่าเขาต้องรอคอยอย่างไร คือเหมือนเด็กเห็นภาพอะครับตารางกิจกรรมหรือว่าตารางภาพเนี่ยก็หมายถึงว่าจะบอกขั้นตอนในการรอคอยเนาะอาจารย์ณภัทรให้กับเด็กออทิสติกเป็นลำดับเป็นภาพก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นลำดับ ว่าต้องทำยังไง1 2 3 4 5 6เนี่ย เด็กเขาจะเข้าใจเป็นรูปธรรมเขาก็จะได้ไม่โวยวายแต่ถ้า ให้เขารอ ไปเรื่อยๆแบบเนี้ยเด็กเขาไม่รู้อะ ว่าต้องรอยังไงรอคอยยังไงเขาก็โวยวายแต่ถ้าเขามีตารางกิจกรรมหรือว่าตารางภาพให้มันเห็นภาพชัดว่าต้องรอคอยยังไงนะครับเขาจึงจะเข้าใจ แล้วก็จะได้ลดความกังวลความวิตกกังวลของเด็กลงได้นะครับ สิ่งนี้ก็จะช่วยให้เด็กเนี่ยออทิสติกเนี่ยสามารถที่จะรอคอยบางอย่าง แม้ว่ายังไม่ถึงคิวของตนเองได้เนาะอาจารย์ณภัทรคือ
สามารถสมัครเรียนได้แล้ววันนี้ที่เพจ เตรียมสอบใบประกอบวิชาชีพครู By 2Edukru มาเรียนกันเยอะๆนะใกล้สอบแล้ว